เฮลโหลทุกคนรักใต้สบายดีเด้อมื้อนี้ซนิสิพาไปฝัโนโคนเนาะมิ <S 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 นิสิพาไปาาไป,าประทานโคนเนาะไปไหว้พระทานบ่ได้ไปดนแล้วมื้อนี้ซนิศกันัดกับซอเตียงกับบหมอนล้วกัไปกับน้องคีนท์เหรอเดงนเข่าตอนนี้ก็มานั่งขาเพิ่นเนาะซามู มานีดูบอวยน้องขี้มาสบายดีกันกะมูกเลยมาสบายดีเลยสบายดีกล่องสบายดีอันนี้เอาสีไปใส่ผมมีบ๊วยสีจึงจึงเนาะ โดนแล้วบดไปยานแต่คนสตข้าหัวรัดข้างแต่ก็เป็นยังเาเตรียมผอนี่ฝากันคนแหละต้องคืนก็ระพืนจากตมุาดเือลาคนโตน้าหัวแต่โอเคน้อพี่น้องแต่ใดก็เตรีอกันดีกระถาเ้ดตอนขี่รถอันตอนอันที่รถรถออกท้งทางกับสีทายอยู่กับกระบะสีทายมาลายนะอนึงจากมันบ่มีแนวจับกล่องยันยันพารถลง สุดหวงเจ้าเดล่าคงเป็นบุญวาสนาหากได้แก้วตามาเป็นแฝดไอนี้เป็นบ่าบ่าพ้สาวที่งามสุดแสนหากสองเฮาเคยวังสายแน่คือสิดีแท้เด้อไอว่าที่อย,ย่างใดพบหน้าครั้งเดียวก็ใจไฟฟ้าคิดหอดไปหน้าจอมควันหอยยิ้มมันว่าอย่างบาดตาอยัางลืมบ่ได้ที่ตาฟังใจตลอดเวลา คำคืนก็ปัญหาน้องแก้วตาเมาแท้เีลีไอ้น,นี้บอหังนีเงินคำเป็นคนจนตัวดำแต่หักจริงเด้อคนนี้อยากมาเป็นเคยต่บันดงคำหลวงแห่งนี้หักเจ้าจนสุดชีวีบอกให้มีคำว่าสี ุกสัมพันธ์มากมามีเงินคำพอกตามคำสัญญา,ากันไว้มีว่าววาหฮวควัญใจกับน้องสามายัยสาวโดงคำล ได๋บ่ล se ่ะไอสิมาส่ม่เป็นคู่เคียงจอมความบุพสัมพันธ์มามีเงินคําอตามคําสัญญากันไว้มีว่าว่าพอกคนใจกับน้องสามสาวโด 一点。

รอ1นาทีกว่าตัวนี้ห่างบ่นี่เฮาสิกะโอ้ผุดแหล่ต้องอันเผาตัวนั้น ตัวพวกใหญ่มนกล้แปลนเลย่าไปเลยวย่อขุดเางากินข้าวค่ะเพียงแบบ ก็ปดิเิธพ้นนีำไมแบบแบบเดนมซัทา้งบมดนี่เนี่คือว่าเนวประมมามาจากปันหน้าบอเมือง มือเงี hmm. mm ้ม hmm. mm ือเงี้ยบ้นเงี้ยมือ